สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้ลูกค้าส่งแว่นกันแดด Rayban มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ รุ่นยอดฮิตอีกเช่นเคยครับ เป็นรุ่น RB4195F ครับผม ก็จะเป็นรุ่น Light Force นั่นเอง รหัสตามหลังจะเป็น 601S/9A ถ้ารหัสนี้แสดงว่าเลนส์จะเป็นเลนส์ polarize ครับ สังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือตัว P ตรงตัวสกรีน Rayban นี่เองครับ Rayban P P ก็คือ polarize ครับ สาเหตุที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนก็เพราะว่าปัญหาเลนส์ลอกครับ รอบนี้จะไม่ได้ลอกเป็นแผ่น แต่จะลอกเป็นจุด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 ครับ แล้วก็มีพวกรอยขนแมวอะไรพวกนี้ครับ เลนส์ที่ลูกค้าสั่งก็เป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ตรงรุ่นเลยครับ เลนส์ตัวนี้ทางเราก็มีสต็อกไว้แล้ว ลูกค้าที่ใช้เป็นรุ่น Light Force RB4195F ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนและรอรับได้เลยครับ แต่รบกวนสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ เผื่อบางทีมีลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนค่อนข้างเยอะจนหมดสต็อกไปครับ ให้ดูเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ครับ เรามาเริ่มเปลี่ยนเลนส์กันเลยครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมา service กับเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ